ทริปนี้จอยจะพาเพื่อนๆไปทำบุญเดือนสิบกันที่บ้านเกิดของจอยที่จังหวัดตรัง
เราเริ่มออกเดินทางกันแต่เช้า ระหว่างทาง
สองข้างทางจะมีร้านขายสละอินโดอยู่เต็มไปหมด
ทุกครั้งที่ผ่านมาก็จะแวะซื้อกันเป็นประจำ
เดินทางกันมาสักพักก็เริ่มหิว เราก็แวะพักทานข้าวที่ข้าวแกงนาโนด ชื่อร้านครัวขมิ้น ร้านนี้จะเป็นร้านประจำของเรา ร้านเขาจะเป็นร้านอาหารปักใต้ที่เครื่องแกงถูกใจคนใต้แบบจอยจริง ๆ
อิ่มแล้วเราก็มาเดินทางกันต่อ ถึงจังหวัดตรังจอยก็ไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนเลย คืนนี้จอยเลือกเป็นที่จรูนแมน
ที่พักของเขาก็สะอาด สะดวกสบายแล้วก็ราคาไม่แรง ทุกครั้งที่จอยกลับมาตรังจอยก็จะมาพักที่นี่ ตกเย็นเราก็พากันมาเดินที่ตลาดนัดหน้าสถานีรถไฟ ที่นี่จะมีเสื้อผ้ามือสองราคาถูกมาก เริ่มต้นตัวละ ยี่สิบ บาท แล้วที่ตลาดเนี้ยของกินเขามีขายเยอะมากๆเลยค่ะ กลับตรังมาทีไรน้ำหนักจอยขึ้นทุกรอบเลย เอาจริงๆนะที่จังหวัดตรังมีของกินอร่อยๆเยอะมาก พอตกกลางคืนจอยก็ชวนแม่กับน้องไปเที่ยวที่ร้านปาเจลา ที่นี่เป็นครั้งแรกที่มา เข้ามาถึงโอ้โห คนเยอะมาก เบียร์เย็นๆดนตรีมันๆ บวกกับอาหารอร่อยๆ เต้นกันไม่หยุดเลย เป็นการเปิดประสบการณ์ในการมาเที่ยวผับในเมืองตรังครั้งแรก ก็สนุกเหมือนกันนะ ตื่นเช้ามาอีกวันของวันใหม่ก่อนไปทำบุญเราก็จะมาแวะกินติ่มซำและหมูย่างเมืองตรังที่ร้านตรังหมูย่างร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งที่มาเมืองตรังและจะต้องแวะมาทาน แล้วก็ได้เวลามาทำบุญ ปีนี้จอยมาทำบุญศาสตร์เดือนสิบซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเพณีที่สำคัญของชาวใต้ที่สืบทอดกันมานาน โดยมีความเชื่อว่าเป็นประเพณีส่งตายายกลับบ้านญาติพี่น้องก็จะรวมตัวพร้อมใจกันนำข้าวปลาอาหาร และขนมพื้นบ้าน มาถวายพระเพื่ออุทิศบุญไปให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ถือเป็นการทำบุญครั้งใหญ่ในรอบปี และเป็นโอกาสให้ลูกหลานได้กลับมาพบปะกัน นอกจากได้บุญแล้วยังได้รำลึกถึงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษอีกด้วย